สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ช่องพิลมซาวช่างอเมเจอร์นะครับทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวครับมื้อนี้เฮาสิพามารีวิวมาชม ตู้เสียงกลางอเมเจอร์นะครับจากโรงงานเฮาเองนะครับ นี่จะเป็นตู้ที่เฮาประกอบ ดอกไว้นะครับยังไม่ทันได้ปิดฝาหลังนะครับนี่ครับสามดอก นี่จะเป็นความเอียงขององศาของที่เขาจดลิขสิทธิ์นะครับ เอียงองศา นี่เขาใส่ดอกเรียบร้อยใส่เสียงแหลมเรียบร้อยนะครับต่อสายไว้แล้วเหลือแต่ปิดฝาหลังอย่างเดียวนะครับ ดูนี่ อ่าเป็นตู้บนนี่ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับใส่ตะแกรงใส่ดอกเสียงแหลมเรียบร้อยแล้วนะครับ ตะแกรงจะเป็นตะแกรงแยกนะครับรุ่นนี้ ตะแกรงแยก เวลาเสียงแหลมขาดเนี่ยเขา ถอดออกได้นะครับถอดออกเปลี่ยนง่ายครับไม่ต้องมาถอดหมดคือรุ่นรุ่นแรกๆนะครับ รุ่นแรกๆเนี่ยจะจะได้ถอดหมดนะครับมันเป็นตะแกรงชิ้นเดียวนะครับ แต่รุ่นนี้สิเป็นตะแกรงแยกแล้วนะครับสามชิ้น หรือเสียงแหลมขาดเขาก็ถอดด้านในขาดเราก็ถอดออกสบายเลยครับไม่ต้องไปถอดหมดนะครับ เพื่อการ กระชับเวลาเขาซ่อมแซมได้ง่ายนะครับ เป็นแถวเลยครับรถนี่ รถนี่นี่ หนังจาก ปทุมธานีนะครับ เพิ่นมาเอาไปฉายหนังนะครับจากบริการใดผมก็จำไม่ได้นะครับ ฝากติดตาม เพิ่นนะครับหนังทั้ง ปทุมธานีนะครับเพิ่นเอาไปฉายหนัง ชุดเจ็ดบวกหนึ่งนะครับ ข้างละแปดใบนะครับเป็นเจ็ดบวกหนึ่งนี่ก็คือเสียงกลางข้างละเจ็ดใบเสียงแหลมบวกเสียงแหลมโฟไฮนี่ข้างละใบนะครับเสียงแหลมคือ ตู้หนึ่งนี่มีแต่เสียงแหลมอย่างเดียวนะครับ เข้าไปใส่เสริมทับเข้าไปนี่ก็มันจะเฮ็ดให้ เสียงกลางนี่ก็ชัดขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็พุ่งเสียงแหลมไกลครับควบคุมได้ไกล เป็นร้อยเมตร เสียงแหลมปลายแหลมเนี่ยสิไปได้เลยครับสิบสิบสิบไป ไปถึงนะครับเพิ่มโฟไฮเข้าไปนะครับ บ่ผิดหวังแน่นอนครับเพิ่มโฟไฮโฟไฮเข้าไปนี่ จังปฐมเนี่ยเพิ่นก็ไปเพิ่มเป็น โฟไฮข้างละสองใบครับโอ้สุดยอดครับ นี่คือเพิ่นเอาไปฉายหนังครับเป็น โฟไฮข้างละใบ ฉายหนัง ซัมมอลัมครับซุมื้อนี้ เป็นหนังจาก ปทุมธานีนะครับ แล้วก็มีอีกเข้ามา ตู้เบส ยี่สิบสี่ใบนะครับตอนนี้เอาไปเฮ็ดสีท่านใดครับติดฝนครับช่วงนี้ฝนตก เลยว่าท่านได้เฮ็ดสีนะครับ มื้อนี้พอดีเฮ็ดสีไว้พ่นสีไว้เลยครับเสียงกลางแต่ว่าเบสยังบ่ทันได้ พ่นสีอยู่ครับ เป็นตู้เบสยี่สิบสี่ใบนะครับ ตู้เบสอเมเจอร์นี่ก็คือจังที่ผมร้องนะครับ แต่ก่อนใส่ดอกประจำ ของอเมเจอร์ใส่มานะครับเป็นของที่นะครับมันมันจะ คือมันสุดก่อนนะครับดอกลำโพงสุดก่อน พอดอกรุ่นใหม่ ที่ว่ามันจับ เสียงออกแห้งดี ความแรงได้เอามาใส่เข้าไปมันกับ ตู้เมเจอร์นี่เปลี่ยนแปลงขึ้นมาได้ครับ เพิ่มความแห้งขึ้นมาอีกในหลายครับ ตอนนี้ทั้ง โรงงานเฮานี่ก็เริ่มจะ ทดลองนะครับทดลองดอกที่ว่ามัน match กับตู้นะครับ ที่ว่าดีๆนะครับ แต่ว่าสำหรับตู้เมเจอร์กับรุ่นใดก็เอามาใส่ก็ได้นะครับว่าเป็นหยังครับแต่ว่าที่คือเฮาอยากให้ มัน คือคุณภาพเสียงเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ ออกมาอีกได้ได้หลายนะครับเฮาก็เลยทดลองดอกลำโพงรุ่นใหม่ๆขึ้นมาอีกครับเพื่อเอาเขามาใส่กระตู้นะครับ ตามที่ลอง ที่คลิปผ่านๆมาเนี่ยก็โอ้ ตู้เมเจอร์นี่รู้สึกว่าจะ อัปเดตขึ้นมาได้หลายเติบนะครับ อัปเดตความแห้งครับกระเดื่องลูกกระเดื่อง แต่ก่อนในเบสเบสมันที่หลายนะครับ แต่ตัวนี้ ที่ปรับปรุงขึ้นมาเป็นให้มันกระเดื่องออกมาหลายนะครับ ให้กระเดื่องน้ำครับลูกกระเดื่องคือยี่สิบเอ็ดนิ้วนี่โอ้ออกมาเลยครับตอนนี้กำลังยังไม่ทันลงตัวนะครับ สำหรับเบส อีกจักนิดนึงนะครับกำลังทดลองบริษัทกำลังส่งดอกมาอยู่นะครับเมื่อวานนี่ก็ส่งมาสองดอก ลองลองแล้วแต่ว่าก็ยังไม่ทันได้พอใจนะครับยังปรับปรุงดอกกันมาอีกนะครับ ดอกนี่ก็สิเป็นเพราะ คือเขาออกแบบ ออกมาให้ทางบริษัทเฮ็ดให้นะครับ ต่อไปสิเป็นตีตราเมเจอร์นะครับ สำหรับดอกสิบแปดนะครับ อนาคตนี่สิตีตราของอเมเจอร์เองเลยนะครับ สนใจก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก ห้า สี่ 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 เก้า นะครับ สำหรับเบอร์ เฮียเรานะครับสำหรับเบอร์สร้างก็ก็สิเปลี่ยนมาอยู่แต่ว่าตอนนี้ท่านได้เปลี่ยนนะครับใส่เบอร์เก่าอยู่ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สาม สี่ เจ็ด นะครับสำหรับเบอร์สร้างช่างลมหรือว่าสร้างจ้อยนะครับ ในวงการเครื่องเสียงรู้จักกันดีนะครับ ช่างจอยนะครับ เป็นหัวหน้าช่างอยู่นี่ครับ ก็ช่วงนี้ถ้าลูกค้ามาติดต่องานหรือว่าตู้มาซ่อมแซมนะครับว่าวันอาทิตย์นี่ก็สิเป็นมื้อหยุดนะครับของลูกน้องครับ วันอาทิตย์เป็นวันหยุดนะครับสำหรับโรงงานอเมเจอร์ต่อไปแล้วนะครับเริ่มเริ่มจาก เริ่มจากอาทิตย์นี้นะครับวันมื้อนี้คือช่างใหญ่มาผู้เดียวครับ ผู้เดียวตู้มาซ่อมแซมมาอย่างวันอาทิตย์นี้ก็สิพอตาช่างใหญ่ผู้เดียวนะครับ ถ้างานบ่ใหญ่อีหลีก็เฮ็ดได้นะครับผู้เดียวแต่ว่าถ้างานใหญ่เป็นตู้ยกตู้ยกหนังเวลา ลูกค้าเอาตู้มาซ่อมแซมมาหยังก็ ก็สิมีแต่ช่างใหญ่ผู้เดียวนะครับก็สิลำบากอยู่นะครับ แต่ว่าก็ ถ้ามาก็เอาลูกน้องมานำก็ได้ครับ บ่เป็นหยังนะครับ สำหรับวันอาทิตย์นี่ก็สิเป็นวันหยุดของโรงงานนะครับต่อไปแล้วนะครับ มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์วันอาทิตย์ที่ สิบแปดครับมื้อนี้ อาจจะเป็นสิบแปดนะครับ คุณภาพเสียงบ่ต้องห่วงครับ หนังก็ไปใช้ได้ครับ แถวยาวนะครับชุดเจ็ดบวกหนึ่ง แต่ว่าเสียงแหลมนี่คือเพิ่นเอามาใส่เองยังบ่ทันได้รู้ว่าสิเป็นรุ่นไหนนะครับอาจจะเป็นของ Nexon หรือว่าจะเป็น รู้สึกว่าจะเพิ่นจะเฮ็ดเองนะครับเสียงแหลม ผลิตเองครับแต่ว่าเพิ่นมาเอาตู้ไปก็ลดราคาตาม ตามราคาดอกนะครับ เอาลดให้ จัดให้ได้หมดครับลูกค้าเอาแหลมบ่เอาแหลมได้หมดนะครับสำหรับ โรงงานเฮาครับโรงงานอเมเจอร์นะครับ คุณภาพเสียงนี่บ่ต้องห่วงครับ วันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านี่ก็ช่างก็ไปรับงานกฐินครับทั้งแห่ทั้ง ตั้งเครื่องอยู่กับที่นะครับใส่ ข้างหนึ่งก็สิลงเบสข้างละ ข้างละหกใบกลางข้างละสี่ใบนะครับ งานนี้ประชันกัน สามอย่างเลยครับทั้ง หมอลำประยุกต์ทั้ง กองยาว แห่อ้อมบ้านครับ ภาคเช้าแห่กฐินไปทอดก็สิเป็นทีมงานของรถแห่ทักมิวสิกนะครับรถแห่อีแตนก็สิพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ รถแห่สำหรับทีมงานของช่างอเมเจอร์เฮานะครับก็สิปรับปรุงไปเรื่อยๆ ก็มีให้ชมนี่แหละครับ เสียงกลางพร้อมที่จะจัดส่งนะครับ จัดส่งทีมงานรถฉายหนังทั้งปทุมธานีนะครับ คือเพิ่นเห็นของโรงงานปลากระป๋องเชฟนะครับ อยู่แถวปทุมกับอาศีหูจักกันนะครับ ปลากระป๋องเชฟเพิ่นเอาไปใส่งานแล้วข้างละสิบสองใบนะครับ เพิ่นเป็นเฮ็ดเวทีนะครับ มานี่เจ้านี่ไปเห็นก็เลย ติดใจครับ ในน้ำเสียงของอเมเจอร์นะครับ ก็เลยตามมามาเอาไปใส่เครื่องฉายหนังนะครับ ว่าเอาไปฉายหนัง อนาคตเพิ่นก็สิเพิ่มเป็นข้างละสิบสองท่านครับฉายหนังโอ้สุดยอดครับ ชักดาบแตะเทียนี่สิบ่ขนชิงนกขนบ่เหรอแถมใส่เสียงแหลมรุ่นดีนะครับ รุ่นแพงนะครับบ่ต้องห่วงครับ ปิ๊งปังปิ๊งปังเลยนะครับ อยากให้ดีนี่เพิ่มโฟไฮอีก ใส่โฟไฮข้างละสองใบนี่โอ้สุดยอดครับ ฝากกดติดตามนะครับ เด้อขอขอบคุณผู้เข้ามาติดตามทั้ง แปดพัน กว่าคนนะครับ ที่ว่าเป็นกำลังใจให้สร้างสร้างกันพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็บ่มีทุนนะครับสร้างเฮ็ดเองครับ เด็กใหม่ครับหัดเฮ็ดคลิปก็สิพัฒนาไปเรื่อยๆครับ ตอนนี้มีทุนซื้อกล้องซื้อหยังครับรายได้ก็ท่านได้ท่านได้ได้นะครับ จาก YouTube ก็สิค่อยๆพัฒนาไปนะครับคอยติชมกันไปนะครับ เด้อผู้เข้ามาชม กล้องกับกล้องโทรศัพท์ครับ โทรศัพท์ก็บางทีก็มันเจอ เจอกระแทกจากเสียงตู้นะครับ มันก็อาจจะมีปัญหาแน่นะครับคอยติคอยชมกันนะครับสิพัฒนาให้แฟนคลับได้ ติดตามได้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับขอขอบคุณหลายๆที่เข้ามาติดตามทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวนะครับ network ก็ติดต่อได้นะครับ network สามบวกสอง สองบวกหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเนอะ network โฟร์ high นี่ก็ได้ครับ network ตู้รวมก็มีนะครับผมขอบคุณหลายๆพวกเขามาติดตาม ขอบคุณลูกค้าที่ เข้ามาอุดหนุนเป็นลูกค้าทั้ง YouTube นี่นะครับ หลายเจ้านะครับ ที่เขามาซื้อ network ซื้อตู้ขอบคุณหลายๆครับก็สิเป็นกระบอกเสียงอีกเที่ยอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ให้โรงงานอเมเจอร์เฮาทาง YouTube ช่องพิลมซาวสร้างอเมเจอร์นะครับผมให้แฟนคลับได้รู้จักได้เข้ามาชมเข้ามาติดตามนะครับผมแล้วพบกันคลิปหน้าครับ